สวัสดีครับนักเรียนประถมเดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอน วาดภาพวงกลมแบบง่ายๆแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะได้ไล่ระดับสี แบบระบายแบบธรรมดาด้วยสีไม้หรือสีชอล์กก็ได้นะครับเดี๋ยววาดวงกลมแบบตามใจของตัวนักเรียนเองหรือของใครก็ได้นะครับเป็นวงกลมใหญ่วงกลมเล็กตามใจนะครับดูครับ
เริ่มวาดวงกลมเลยนะครับทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งปานกลางนะครับลองวาดดูนะครับใหญ่เล็กเล็กเล็กใหญ่ๆนะครับวาดไปนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากลุยเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ตัวอย่างวงกลมกันนะครับแล้วก็มีภาพผลงานสำเร็จแล้วนะครับดูเอานะ ลองดูวาดวงกลมไปเลยนะครับวาดไปเลยเบี้ยวไปเป็นไรนะครับ เนี่ยวาดไปอย่างเงี้ย พวกเราก็ลองไปฝึกวาดอย่างนี้ดู ช้าๆก็ได้ไม่ต้องไปเร่งรีบแบบนี้ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ จะเป็นวงกลมจิ๋ววงกลมเล็กวงกลมปานกลางวงกลมใหญ่ นะอันนี้วาดลงในกระดาษ เราวาดแบบสร้างสรรค์ลองดูนะครับตอนนี้ธรรมดาแต่ถ้าเกิดมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเราอยากจะเติมเป็นรูปตารูปปากรูปคนอะไรก็ได้ตามใจชอบของหนู ตามใจ จะทำยังไงก็ได้จะเติมผมเติมอะไรเข้าไปแต่อันนี้เป็นลายเส้นธรรมดาเดี๋ยวเราจะมาลองลงสีเดี๋ยวทำการเริ่มระบายสีนะครับ นี่คือสีน้ำเงินจะเข้มนิดนึงแล้วนี่คือสี ฟ้าปานกลางยังมีฟ้าอ่อนกว่านี้ เราก็ไปลองทำดูอันนี้เขาเรียกว่าการเรียงสีหรือเรียงไล่ระดับสีนะครับ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเอาวงเล็กก่อน นี่พื้นฐานนะครับ จับสีธรรมดาระบายธรรมดาตอนนี้ยังไม่ใช้เทคนิคอะไรมาก เราก็ระบายธรรมดาไปอย่างนี้นะครับระบายธรรมดา พอระบายสีไม้หน่อยเราก็พลิกดินสอสีเพราะว่าปลายจะได้แหลมตลอดเนี่ยไปอย่างนี้นะครับถ้ามีฝุ่นสีก็หาแปรงมาปัดหรือ เอาปากปัดหรือเอาผ้าปัดเดี๋ยวครูใช้แปรงปัดเนี่ยปัดเบาๆออกไปเลยนะครับเป็นฝุ่นสี อีกตัวหนึ่งก็เป็นสีฟ้านะครับเนี่ยสีฟ้าเราไล่เข้าไปเลย เนี่ยไล่เข้าไปอย่างนี้ ก็จะเป็นสีที่อ่อนลงมาต่อจากสีน้ำเงินนะเนี่ยคือไล่สีธรรมดาแบบนี้ปรากฏว่าคุณครูมีอยู่สองสีทำไงจะเกิดสีฟ้าอ่อนจัดเราก็ขีดแล้วก็ระบายแบบเบายกมือให้เบาที่สุด ทาสีฟ้าให้เบาก็จะได้อีกสีหนึ่งแบบสี อ่อน นี่ลักษณะแบบนี้นะครับเอาไปลองฝึกดูนี่คือตะกี้เป็นเส้นตรงใช่ไหม คราวนี้วงกลม ไปเวลาเหลาอะอย่าเหลา สีปลายแหลมมากเหลาปั๊บปลายก็จะหักเผลอๆอาจจะกระเด็นใส่ลูกตาพวกเราก็ได้นะครับตอนนี้สีเป็นผงอยู่ อันนี้ทำให้ดูปกติจะเหลาไม่ให้สีปลายแหลม ถ้าเราปลายแหลมมากก็จะ ทำให้สีเนี่ยหักง่ายแล้วกระเด็นใส่ตาสำหรับคนที่มาอยู่ใกล้หรือใส่ตาเราเองก็ได้ นี่ระบายธรรมดานะครับยังไม่ได้ใช้เทคนิคหาแปรงมาปัดสีออกไป เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ สีที่อ่อนลงมาอาจจะเป็นสีชมพู ชมพูหรืออาจจะไม่ใช้ชมพูอาจจะเป็นสีส้มก็ได้ ครูใช้สีส้ม นี่เราก็ระบายไปอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยทำไปนี่คือพื้นฐานลักษณะอย่างเงี้ยเราต้องไปฝึกเอาไว้พอเรากด น้ำหนักมือหรือข้อมือเราแข็งแกร่ง เราจะระบายสีได้สวยงาม บางคนวาดรูปไม่เก่งแต่ปรากฏว่าเรียงสีได้ดี เรียงสีถูกต้อง คนอื่นเขาก็ใจว่าเราจะทำสีเก่ง นะอันนี้สีเหลือง สีเหลืองเข้าไปก็จะเป็นแดงส้มเหลืองนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ จะเป็นหลายๆตัวอย่างหลายๆรูปนะครับ มีคุณครูมีสติกเกอร์ให้เด็กดูด้วย ต่อไปก็จะกลายเป็นการใช้ระบายสีแบบเป็นเส้นขนาน ใช้แบบเด็กโตซะหน่อยหนึ่ง นะฮะต้องสะบัดอันนี้ต้องเด็กโตนะครับเด็กเล็กก็ถ้าทำได้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับทำได้ นี่เป็นสีเขียวน้ำเงินต่อไปเขียวปานกลางนะครับใส่ซ้อนเข้าไปใช้วิธีขีดเป็นเส้นเอาแบบไม่ต้องแบบระบาย ใช้เขียวอ่อนตามครับเขียวอ่อนตาม ไปลองดูเนี่ยแบบผู้ใหญ่เลย ต่อไปใช้สะท้อนแสงเหลืองดู แล้วก็ตามด้วยสะท้อนแสงเขียวอ่อน เอาเขียวเข้มเนี่ยมาเป็นเงาสักนิดหนึ่งอันนี้สำหรับคนที่มีสีสะท้อนแสงนะครับสีไม้นะครับก็ไปลองดูนะครับ ทำเสร็จปุ๊บก็ใช้แปรงปัดหรือปากเป่าเอานะ ต่อไปก็เป็นการวาดรูปเติมเข้าไปความคิดอิสระจะเติมสีก่อนหรือวาดรูปก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คุณครูทำให้ดูวงกลมเนี่ยสามารถเติมอะไรได้หลากหลาย เรามีสติกเกอร์ให้ดูด้วยนะครับเอาสรุปแล้วตอนนี้นี่คือผลงานนะครับแต่ก็ยังไม่สำเร็จต่อไปจะไปเติมให้ดูอีกทีหนึ่งบนกระดานนะครับเติมตาเติมหน้าเติมอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมไปลองทำดูนะครับ เนี่ยเติมหน้าเป็นตามความรู้สึกของตัวเองเลยจะทำยังไงก็ได้ไปฝึกซ้อมมาครับนักเรียนไปลองฝึกซ้อมดู ได้ผลงานที่สวยงามแล้วก็ส่งมาให้ครูดูด้วยนะครับสวัสดีครับ